สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นแอร์รุ่น AJ นะคะ ขนาด 9,000 BTU อันนี้คือ ใบรับประกันนะคะ คู่มือการใช้ แอร์รุ่น AJ ซื้อมาจากเมกะโฮมสาขารังสิตค่ะ แต่ทีนี้คือปลั๊กของเครื่องแอร์ค่ะ มันไหม้เป็นแบบนี้นะคะ ส่วน เต้าที่เสียบ แล้วไหม้ก็คือ เต้า รับ แบบนี้อันนี้คือรูที่มันไหม้นะคะ เครื่องใช้งานได้ แต่ทีนี้อยากจะสอบถามว่า ในกรณีที่ ปลั๊กไหม้แบบนี้ค่ะ จะสามารถส่งเคลมได้ไหม ก็ยังไม่เคยเคลมเลยนะคะ แอร์ตัวนี้ก็ซื้อมายังไม่ถึงปีเลย ยังไม่ถึงปีนะคะ ส่วนใบประกันต่างๆ เอกสารต่างๆ ก็มีครบ ค่ะ ก็อยากสอบถามว่า จะเคลมส่งเคลมได้หรือเปล่า ในส่วนของปลั๊กที่ไหม้แบบนี้ ค่ะ